ครับมันก็โอ้ยสุดโอ้ย <laughs> มาตัวเปล่าๆเลยนะครับมันก็คือกล่องเลี้ยงผึ้งครับ <laughs> จากสวนราชินีผมทำง่ายๆนะ โอ้ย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 ผึ้งผึ้งผึ้ง ฮะเราไม่รบกวนเขามันก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ อันนี้ผมเอา เอาน้ำหวานออกไป <laughs> มันชักคือเต็มหน้าผมแล้ว อืม ถอยต้องถอยก่อน <laughs> หูหัวไปไปเต็มหู ครับเอ้ย มาไม่ง่ายนะ ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เอาน้ำหวานออกไปเอาลังออกไปมั่ง มันก็เลยแตกออกมาหน่อยนึง ครับเดี๋ยวมันก็เข้าครับ ผมเผยอลังไว้ให้ได้ไหม เวลาเรามีปัญหาหรือเราไปทำเงี้ยก็เผยอลังไว้หน่อยนึง เพราะว่าผึ้งที่มันหล่นออกมาหลุดออกมามันจะได้เข้าได้ครับผมก็เอาแค่เอาเศษไม้ขวางไว้ เดี๋ยวมันก็เข้าเองครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ผมตั้งไม่สูงนะ ดูนะตั้งเตี้ยๆเอ้ย แค่นี้กะว่าพ้นคางคกพ้นจิ้งพ้นคางคกพ้นกบ เพราะว่ามันกินมันชอบกิน พวกจิ้งจกมันก็ชอบกินเพราะฉะนั้นเราก็ให้มันพ้น พ้นพ้น ลิ้นจิ้งจกคางคกซะหน่อย ครับตรงนี้ก็เป็นเหล็กครับแต่ตรงนี้ผมก็ใส่น้ำมันเครื่องไว้ฮะอย่างเนี้ย ครับอ่าก็เอาเหล็กตอกปักลงไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมาย เออ อย่าเข้าไปใกล้มันผมมาแบบกางเกงขาสั้นเสื้อธรรมดาไม่มีอะไรป้องกัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับถ้าเราทำแบบเนิบๆคือเราไม่ไปกวนเขาถึงเราจะเปิดฝาเราก็เปิดได้นะ เปิดไปแล้วทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องทำแบบช้าๆเนิบๆไปวุบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผึ้งมันแตกแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆไม่แตกรังหรอกครับ นะ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันยังคงอยู่ข้างล่างก็คงมีอยู่เพราะว่าผม ทำมันตกไปบ้างเดี๋ยวมันก็ขึ้นรังอยู่ครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าต้องเอา เอาไม้เอาไม้เอาไม้ขัดไว้ให้มันเข้าสะดวกเปิดทางเข้าทางออกเปิดทุกรูให้สะดวกครับ ตอนนี้ถ้าเราไปดัดแปลงมันก็อย่าเพิ่งทำที่กั้นจิ้งจกอะไรต่ออะไรก็เปิดให้หมด ครับ แล้วก็จนกว่ามันจะเข้าไปกันแหละครับแล้วค่อยค่อยค่อย ค่อยไป ปิดทุกรูป้องกันให้หมด ครับอ่าเนี่ยฮะเอาตัวองตัวอ่อน <laughs> เนี่ยเนี่ย เอาลังไปละเดี๋ยวไปทำ วันนี้ขุดกระชายดำด้วยก็เลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอากระชายดำนี่แหละดองน้ำผึ้ง อืมอย่าต่อยฉันนะ ครับเพราะตอนนี้เนาะผมไม่เอาละ